หลังจากคณะทัวร์ของพวกเราออกจากวัดอาซาสุกะแล้วก็มีความเร่งรีบจักหน่อย เพราะว่าเราจะต้องไปถึง บ่อนช้อปปิ้งหรือไปที่ศูนย์การค้าโกเทมบะ ให้ได้ก่อนตะเว็นสิตกดินนะครับ ก็เลาะเลียบไป ไปเบิ่งชมทิวทัศน์ไป แต่ว่าในที่สุดพอไปถึงศูนย์การค้าโกเทมบะก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ศูนย์การค้าบ่อนนี้ก็อย่างที่เรียนแล้วก็คือว่า มันตั้งอยู่กับ เชิง ภูเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของ ภูเขาฟูจินั่นนะครับ เป็นศูนย์การค้าที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ มีเนื้อที่ถึง 40,000 ตารางเมตรแล้วก็มีร้านค้าต่างๆนี่ประมาณ200นะครับ น่าเสียดายอย่างยิ่งว่าเราบ่ได้ถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือคลิปเอาไว้นะครับ ก็เลยมีแต่ภาพแห้งๆนะครับแล้วภาพส่วนมากก็ เน้น ในกลุ่มของเจ้าของก็บ่ค่อยได้ถ่ายทั่วไปปานใดนะครับ จั่งใดก็ดีถ้าหากว่าเรา ดูภาพเห็นภาพแล้วก็ถ้าเห็นภาพของบุคคลก็ขอให้มอง ผ่านไปทางด้านหลังไปเบิ่ง บ่อน ที่เป็นศูนย์การค้าของเขาเจ้าว่ามีความงดงามจั่งใดนะครับ ที่ไปเห็นก็มีความประทับใจในความ เป็นระเบียบเรียบร้อยในความสะอาดสะอ้านนะครับ พวกเราก็บ่ได้ไปซื้อหยังหลายดอกเพราะว่าส่วนมากก็เป็น ประเภทนักแชะหลายกว่าสิเป็นนักช็อปนะครับ ที่เห็นได้ก็คือนี่ล่ะ ซื้อหยังล่ะ <laughs> ซื้อน้ำดื่มครับ อาจจะเป็นน้ำหวานชนิดหนึ่งนั่นนะครับ ลองชิมเบิ่งว่ารสชาติที่โกเทมบะนี่มันสิเป็นใด มันคือบ้านเจ้าของบ่ครับ แล้วก็นี่ก็ฉายภาพไปเบิ่งห้าง ชื่อห้างต่างๆ เนาะ ก็เบิ่งกันไปนะครับ ก็มองให้ทะลุนี่ จะเห็นว่ามืดแล้ว เพราะว่ามีการจุดไฟนะครับ มีการเปิดไฟแล้วนะครับ ครับ เริ่มครับ เริ่มสิเข้าไปหาซื้อเสื้อซื้อผ้าแล้วนะครับ แต่ก็บ่เห็นว่าได้หยังดอกนะครับ ในที่สุดก็มาจบอยู่ที่ร้านขายหมวก ได้หมวกผู้ละใบนะครับ กับสาวญี่ปุ่นที่แสนสวยอีกคนหนึ่งครับ